เจ้าของเอามาให้แจกเอามาชิมฟรีนะ
ครับ
คนอื่นนะต้องซื้อนะเธอจะบอกให้
จ้า
ซองหลายตังค์นะจ๊ะอ้าวน้องทิพย์เขาอยากเขาอยากชิมอะไรน้ำส้มใช่ไหมอยู่ไหนอะ
เนี่ยกำลังทำอยู่กำลังทำอยู่
ไม่นางนางจะซื้อน้ำส้ม แต่นางอยากชิมอ้าวนี่ไงเข้ามาให้ชิมเร็วอุ้ยกินผัดไทยก็ไม่ต้องร้อยกว่าบาทนะมึงพูดมาก งานอื่นน่ะเขาให้กินกาแฟ งานนี้เขาเลี้ยงเต็มที่นะ เดี๋ยวพอขายหมดโควต้าแล้ว
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวใครอยากกินกาแฟก็จะให้กินครับ
เดี๋ยวก็มีชิมวันเนี้ยเขามาเอง
นะ เจ้าของมาเองนะ
ก็บอกแล้วไงรวย งานที่รวยพี่ทิพย์จ่ายเงินเนี่ยไปเล่นมันไปเล่นเทรดนะเป็นแสนนะ
เออเออ
แต่ซื้อของอ่ะ แค่เนี้ยเท่าไหร่นะพี่ไก่
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบน เร็ว ดิฉันก็ปกติเนี่ย ไม่ได้คุยอะค่ะ อยู่เมืองไทยขายของไม่เป็น อยู่เมืองนอกเนี่ยในรถทัวร์มีเท่าไหร่จะจับขายหมดนะคะเพราะว่ารัฐบาลก็บังคับ ให้ลูกทัวร์ซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น จีนทุกอย่างนะเราก็ต้องเป็นแม่ค้าเหมือนกัน
เกาเหลาได้ยินว่าเกาเหลาเมื่อกี้
นะคะ วันนี้ก็มี
เขาบอกเกาเหลาอ่ะ
เอ่อเสียไก่จากเมียวดีชาแนลมาบันทึกภาพ
เมื่อกี้ได้ยินว่าเกาเหลา
ไก่
เมื่อกี้นี้ได้ยินว่าเกาเหลา
คืออะไรหนูเหรอ
เห็นบอกเกาเหลาเกาหลีอะไรเงี้ย
อ๋อ เวลาหนูไปเกาหลีเนี่ยหนูต้องพาทุกคนเนี่ยไปชิมโสมโสมเขาเนี่ย ประมาณห้าหมื่น
คุณต้องพาเขาไปกินเกาเหลาด้วยเพราะมันมีคนเกาหลังให้
อ๋อ อ๋ออ่าตำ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 เอ้าเกาเหลา
เกา
จริงๆก็บอกพี่แนนคุณไม่ต้องทำทัวร์ลงมาเล่นตลกดีกว่าป๋าก็บอกไปเกาหลีอะคุณต้องมีเกาเหลา
เออเออ
เกาเหลาเออต้องกินอะไรนะ
เกาหลัง
ชับเลยวะ
เออ
มีชับเหรอ
วีชับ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 อ่าวีชับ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 
อ๋อ
ดีไหม
ของหนูว่าเข้าวงการหนูยังเด็ก อ่า เสร็จแล้วในโบสถ์อ่ะเขามีเขาให้พูดคำว่าสามีหนูพูดไม่ได้ก็เลยบอกมึงกลับไปเรียนหนังสือแล้วกัน
เหรอ เออก็ไปหาผัวก่อนก็ได้ไหม
คือหนูว่าเป็นเด็กเรียนไง พูดจาอย่างไม่ได้ไงโตขึ้น ฟังเพื่อนๆไม่ค่อยเข้าใจนะเออแต่ขายของเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าอันไหนเนี่ยเป็นตัวบำรุงเอาเธอเร็วขายยังอ่ามีใครอยากจะมาบอกความคิดเห็นนะคะชิมน้ำส้มอ่ะ
มีมีอะไรหัวเจาะ
น้ำส้มบ้านเราที่กินน้ำส้มอยู่
หัวเจาะนะหัวเจาะของ
เอาเมวดี Channel
ของทุกตัว
by เสี่ยไก่
อย่าไปกินตัวอื่น
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่เมวดีนะคะ
กินไอ้หัวเจาะ
ตอนนี้เป็นไงคะครูตัดไฟ โซลาร์เซลล์ของเราขายดีกันตอนนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ 0 8 9 0 1 1 3 4 4 4 ค่ะ
อะไรทัวร์
โซลาร์เซลล์
แล้วของเราล่ะ
หนูหนูไปมาแล้วเมียวดี
อ๋อ
ตอนนี้มีพม่าสามวันสองคืน 9,999 บาท
ไปขาขาเดียวหรือขากลับด้วยครับ
ไปด้วยสิยะเธอหน้าซันเนี่ยแหมจะมาลอยแพลูกค้าได้ไงยะ NK Express Travel โฆษณาซะหน่อย นะ
เอาละครับ
เอามาแล้วน้ำส้มอาคุณหมูเดินรีวิวหน่อย ก็เมวดีชาแนลกำลังออกอากาศอยู่นะ
อาชิมน้ำส้มเพื่อสุขภาพค่ะ เทโลเมียร์เทโลเมียร์
งานนี้ออก YouTube ว่าโดนแบนแน่เลยเมวดีชาแนลฮัลโหล เป็นกะลาบา โซลาร์เซลล์ตอนนี้ขายดีนะ น้ำส้มหกร้อยห้าสิบใช้ได้นะทิพย์ชิมยังนะก็อย่าใส่น้ำเยอะไป
ใส่น้ำเยอะ
วันนี้ดีใจมาก
ต้องทำ
เป็นครั้งแรกที่
มาใส่น้ำ
ออกงาน
ออกสื่ออยู่นะ
ถึงแรก
เปล่าปกติหนูอยู่แต่ในทีวี เป็นครั้งแรกที่หนูมาช่วยเขาขายของอ่า
แล้ว